ไก่สับ น่องไก่สะโพกนะคะ อันนี้ส่วนผสมของต้มซุปเราก็จะมีแครอท มันฝรั่ง แล้วก็หอมใหญ่ อันนี้เอาไว้โรยหน้าค่ะขึ้นช่าย โอเค แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ส่วนผสมของผักเราด้วยค่ะ เราค่อยมาดูวิธีปรุงกันนะคะก่อนอื่นไปตั้งน้ำให้เดือดก่อนครับ ไปเลยครับ อ่า พอได้น้ำเดือดๆแล้วนะคะ
ใส่เกลือ
มาเลย คุณแม่ปรุงเลยครับ
เกลือนะ
ใส่เกลือแล้ว แล้วก็ใส่ไก่ ลงไป จะใช้ไก่น่องสะโพกสามชิ้นใหญ่ๆ ก็ไฟเบาๆนะคะ น้ำเดือดเสร็จแล้วเบาไฟ อย่าให้น้ำเดือดมาก เพราะมันจะทำให้น้ำไม่ใส น้ำมันจะขุ่น แล้วก็รอจนกว่าไก่จะสุก แล้วค่อยมาดูวิธีปรุงกันเนาะ หน่อย แล้วก็มันช้อนมัน มันไก่อะค่ะ มันไก่ช้อนออกน้ำจะได้ใสๆ เรียกว่ามันไก่ฟองแบบเป็นฟองๆเนี่ยค่ะ ช้อนออกเนาะ ก็ใส่แครอทลงไปแล้วนะคะ แครอทจะได้เปื่อยเนาะ ต้มไป หลังจากที่อันดับต่อไปก็คือเป็นมันฝรั่งนะคะ ใส่มันฝรั่งลงไปเลย นี่เลย ไม่ให้มันเดือดพล่านเนาะ ให้มันเดือดเบาๆ ใช้ไฟกลางนะคะ
น้ำจะใส
น้ำจะได้ไม่ขุ่น จาก กระดูกไก่ มันจะทำให้น้ำขุ่น
เยอะ
สามหัวเองนะ สิบกว่าบาทเอง หม้อนี้ไม่ถึงร้อย ร้อยกว่าบาทได้หม้อเบลอ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากใส่มันฝรั่งแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ มันฝรั่งเริ่มสุกแล้วก็ใส่หอมใหญ่เลยเนาะ ไม่ต้องให้มันสุกจนเละนะคะ มันฝรั่งเดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินไป เอาพอแบบ แค่สุกอะค่ะ เพราะว่าเราต้องอุ่นเองเนาะ ตึ๊ดๆๆๆรอบเผื่อเวลาเราต้มหอมใหญ่ไปด้วยค่ะ จนรอจนกว่าหอมใหญ่สุกเนาะ แล้วก็ปรุงรส อันนี้แม่ปรุงรสยังจ๊ะ ยังเนาะ
ปรุงแล้ว
ปรุงอะไรบ้างเอ่ย
รสด
รสดีี
เกลือซีอิ๊วขาว
เกลือ ซีอิ๊วขาว แค่นี้ค่ะ
แค่นี้
ใช่
มันจะได้รสหวานจากหอมใหญ่แล้วก็
เนี่ยเอารสชาติผักเนาะส่วนใหญ่แล้วก็เน้นรสชาติผัก
แล้วก็มะเขือเทศก็เปรี้ยวนิดหน่อย
ใช่ เดี๋ยวอันดับสุดท้ายเราก็จะใส่มะเขือเทศ แล้วก็โรยหน้าด้วยตั้งโอค่ะ เดี๋ยวมาดูกันจนกว่าจะเสร็จเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเลยจ้า หอมใหญ่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะ เอาเป็นใสๆหน่อยๆนึง ไม่ต้องสุกมากนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ไม่ต้องให้มะเขือเทศเละเนาะ นี่เลย นี่เลย นี่เลย
เดี๋ยวต้มไปแป๊บเดียวก็ใช้ได้ละ
ต้มสักสักพักนึงค่ะ รสชาติจาก ซุปนี่ก็จะมีความหวานของหอมใหญ่นะคะ นี่มะเขือเทศก็จะให้รสชาติเปรี้ยวนิดๆเนี่ยค่ะ สีสันสวยงาม
พักเลย
คนได้ไหมแม่
คนได้แต่อย่าแรง
คนนะคะนี่
ให้มันอ่อน
นี่นะคะ ผักรอบมีไก่ มีหอมใหญ่ มีมันฝรั่ง แล้วก็มีแครอทเนี่ยค่ะ หน้าตาเราจะเป็นแบบนี้นะคะ น่ากินมากเลยอ่ะ หม้อนี้ไม่ถึง หม้อนี้ไม่ถึงร้อยอะค่ะ ไม่ถึง ไม่น่าจะถึงร้อยนะ อาตีว่าไก่สามสะโพกนี่ก็โลหนึ่งห้าสิบแปดบาท หอม หอมใหญ่นี่เราก็มีอยู่แล้ว มะเขือเทศนี่สิบบาท แล้วก็มันฝรั่ง มันฝรั่งสามหัว สิบห้าหรือสิบแปดบาทนี่แหละค่ะ นี่แครอทหัวหนึ่ง น่าจะห้าหกบาทเอง เนี่ยค่ะ หม้อนี้ไม่ถึงร้อย กินได้โมเบลอเลย กินได้หลายมื้อเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มีประโยชน์ด้วย ต้มไปสักพักก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เราก็ตักขึ้น เคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้มะเขือเทศมันสุกแล้วก็ ทานได้เลย เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
ๆโรยหน่อยไหมล่ะ